ไอเชื่อว่าหลายๆคนก็มักกินตำบักหุ่งแบบนี้คือไอจ้า ตำแบบบ้านๆเฮาแหมพี่น้องคะ ตำบักหุ่งใส่เม็ดกระถินใส่อีปูดอง ใส่บักเขือเหลือง ขออนุญาตซิมก่อนเด้อแบบนี้เด้อ มาค่ะทุกคนค่ะ ตำบักหุ่ง กัดมาขี่ลง แบบง่ายเลย มากินกับเพื่อนสาว
ฉีกไปแดกได้ปะ
เฮ้ยมือนี้มีแนวแก้ม แคบหมู ถุงใหญ่ๆเลย สั่งมาจากทางแบรนด์ร้านประจำค่ะทุกคนค่ะซื้อแบรนด์ร้านประจำเด้ แพ็กเกจดีดี จะให้เบิง นี่ แพ็กเกจเป็นกล่องแบบนี้เลย แล้วก็จะมีในส่วนของ น้ำพริกหนุ่มพร้อมนี่พี่น้องคะ เดี๋ยวสิมาซิมให้เบิง นี่แม่ กากหมูแคบหมูกับอันน้ำพริกหนุ่มเนี่ยมันเข้ากันเด้อเธอ น้ำพริกหนุ่มของเขาคือ มีรสชาตินัว สดใหม่ อร่อย แคบหมูกับบะหมี่เหินเด้อเนื้อดีดี ไปคือแซ่บละ นี่พร้อม อันนี้เป็นน้ำพริกเผา แกะซิมมึงแล้ว น้ำพริกเผากับแบบว่า เคยสั่งร้านอื่นมากินมันจะเป็นรสชาติหวานๆแต่อันนี้อมเปรี้ยวของมะขามนิดนึง แซ่บ กลมกล่อมวิแคบหมูดี
กรอบดีเนาะ
ใครอยากกินเหมือนไอเดี๋ยวไอจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้นะคะ เนี่ย แซ่บซิมมึงอาหารซิมให้เพื่อนสาวซิม น้ำพริกเผาใครจะแซ่บจับ กินแบบปิดตาแบบ เห็นไหม แพ็กเกจแคบหมู อันนี้เป็นแคบหมู ติดมันบอกเขาเอิญ กินไปแล้วเครื่องนึง <laughs> ค่อยเอามารีวิวเพราะว่ามันแซ่บ จะสั่งมาซิมมันล่ะ เห็นเขาเจ้า รีวิวคือเป็นแต่แซ่บแท้ป่ะ เจ้าของก็เลยสั่งมาซิมลองเบิงถ้าอร่อยถึงจะเอามาบอกต่อ ถ้าไม่อร่อยก็คือไม่ทำคลิปบอกต่อแต่นี่กินไปเบิดเครื่องนึงแล้ว แซ่บ บ่เหม็นสาบนะ
เก็บได้โดนเนาะ
ครับอีกอัน ซิม ตำบักหุ่งไอ้แห้งแซ่บ ได้กินอีกกระปูหน้าดองไหมพี่น้อง ดีเดียวมีต่ำด้วยนะเธอ
ตอนประเดี๋ยวสี่กันนะ
ตอนปลาร้าปากกะดี หมักมะระมือนี่มัน ซิม บ่ขม ผักกันจ่องครับเนี่ย แคบหมูของแบรนด์ร้านประจำค่ะ อร่อยบอกต่อเลยเธอ ตำบักหุ่งแบบนี้ต้องกินอยู่ทงเด้
แม่น มันทุ่มกันหลายๆคนเนาะ
ปูสัตว์กินแล้วก็แม่งมีจอยไหม แคบหมูแซ่บ แซ่บอีหลีบ่ได้อวย คือมันนัวแบบไม่เค็มน่ะ แล้วที่สำคัญกับแบบ ไม่เหม็นเหินเนาะ ดีเดียว เพิ่งกินทั้งใหญ่ใส่ใจของมัน แซ่บหลายแห่งอ่ะ มะละมัน มื้อนี้เพื่อนสาวมันคิวเด้อ
ว่าไป
ถ่ายคลิปแล้ว ถ่ายคลิปเสร็จสิไปแล้วเด้อ
ไปใจค่ะ เป็นนอน
เพื่อนสาวถ่ายคลิปเสร็จเพื่อนสาว มีคิวขึ้นงานนะคะ การแก้วมีคิวด้วยเหมือนเนี่ย
เจ้าแล้วแต่ VIP นะจ๊ะ
ซุปเปอร์ซุปเปอร์ VIP ไปเลย ดอกผักอ่อนชอบแบบ สู้ฉันมักตอนปลาร้ามันนัว
กินยักษ์เกี่ยวเขาเนาะ
น้ำนี่ตัวน้ำเกี่ยวเขา แต่ว่าเฮาบ่คือเฮาคือบ่มีบักกอกใส่เฮา
มันกำลังเป็น
โอ้ยมันโลนแล้ว
บ่
ยามนี่มันโลนแล้ว
ก็อยู่ไกลเนาะ
สิพาไปเก็บมื้อน่ะ ถ้าจะไปเก็บบักกอกนำท่งได้ผู้ชายนำท่ง
หมานอีกแล้ว เก็บบักกอกเลยก็ได้
<laughs> คนมันหมานช่วยไม่ได้อ่ะ ไปหาบักกอกก็ได้ผู้ชาย <laughs> เดี๋ยวผู้ชายซุ่มเลี้ยงงัวอยู่ข้างนอก ส่วงหวะดีดี
แม่น บางอย่าง
แคบหมูติดมัน กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บ กินกับก๋วยเตี๋ยวก็แซ่บ กินกับน้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกเผาก็อร่อย โอ้ย ฮอยอิหยังกัดอ่ะ มันแซ่บตำบักหุ่ง บ่ได้กินโดนแล้วเด้ อันแบบจั่งซี้นะ ตำบักหุ่งสมัยนี้ก็มีแต่ตำมั่ว ตำซั่ว ตำป่าแหม <laughs> ตำแบบบ้านๆ แบบนี้ก็บ่ค่อยมีคนกินแล้ว อ้ายละมักแหม
ต้องอีสานเท่านั้น นะ
ปลาร้าต่อน ปูนาดอง บักเขือเหลือง ผักก้านจอง บักเขือเหลืองสมัยซุมื้อนี้ก็เป็นกรอบๆ เด้อ บ่หยาบคือบักเขือคืนพลอยบ้านเฮาเด้ กินง่าย <coughs> ผักข้าวจ่องกับแซ่บแบบ อย่าลืมไปสั่งมากินเด้อ แคบหมูของแบรนด์ร้านประจำค่ะ แบบ เนี่ย ผักขั้นจ่องยางสีแซ่บๆ ยอดอ่อนๆ
ข้าวสดอ่ะ
เริ่มเผ็ด แต่ก็ยังสู้ตายอยู่
แซ่บ
น่าดีเดียว หั่น
สีกัน สีปลาแดกครับ
ตอนนี้คือตอนนี้ค่ะ นี่ไหม
สี
ปลาร้าปลากระดี นี่
ต้องอีสานต้องลาวเท่านั้น ถึงจะสีเป็นนะ
ยั่วคัก กินเบิดโตไปแล้วน้องเข้ม ฉันลืมกินผักบุ้ง
ผักมันหลายนะ
ข้าแต่แสบกับผักกันจ่อง
มัน
ปูนากับหอมหอม ว่าเพิ่งปูนาเนี่ย คันเป็นปูนาเลี้ยงมันจะบ่หอมคือปูนา ห้ามทงหน้าเด้อ เวลาเอามาดอง คือกลางไงครับ เลยสิค่าคอปลาแดก เนื้อดีดี ปลาร้าปลากระดี เนื้อแน่นๆเลย ก็สิเบิดแล้ว อืม
มันเป็นจั่งซี้ตาย
อืม แซ่บนะ
อืม
เอาไป
อืม เอาอย่าง
<laughs> ยามเมืองสาวแล้วอิ่ม
เริ่มจะเผ็ดแล้ว ก็กินหลายแล้วเนาะ
แต่มันกับนัวๆไหม มันกินได้เรื่อยๆ ครับ ตั้งแต่กับฝากไว้น้ำเด้อค่ะ แคบหมู <laughs> แคบหมูของแบรนด์ร้านประจำค่ะ อร่อยบอกต่อเลย สำหรับคลิปนี้ก็สิไปแล้วล่ะ <laughs> คลิปมันสิโดนแล้วก็สิพากันกินต่อละ กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับทุกการติดตามและรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ไอซี่กินยั่วไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย